อ่า สวัสดีครับวันนี้ รายการเดิมไม่ต้องบอกแล้ว ก็เราจะมาอัญเชิญ Hero by
บาย
Hero Bride อ่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟ Woody House ที วี นะครับ
อ่า
แย่
เซิร์ฟ Woody House
เอ้ยพี่เตียวทำไม
เดี๋ยวเราจะสอนวิธีทำ โอเค
เอ็มโหมดเลยเหรอ
เย่ อย่างแรกมีหิน เอ้ยไม่ใช่หินด้วยบล็อกทอง หินมอส
ใช่บล็อกทอง
แล้วก็อะไรอะ
บอสอยู่ตรงกลางก็เห็นนรกอยู่บนหัว
หินนรก แล้วก็ redstone แล้วก็ที่จุดไฟ โอเค วิธีทำดู ไป
redstone torch
redstone torch นี่วางงี้ ต้องมี plugin ด้วยใช่ปะ
ได้แล้วครับ
โอเค วางงี้แล้วก็ปัก ปัก เฮ้ย
เฮ้ย ปักบนหัวทำไม
โอเค เราจะมา
แล้วก็จุดไฟแม่งเลย
อัญเชิญกันนะ หนึ่ง สอง
หมดก่อน เดี๋ยวตาย
บึ้ง What the hell ทำไมมันเป็นซอมบี้วะ
อ๋อมัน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 ถึกไง อ่า พอเราเตะเออพอเราตีจะได้
หนึ่ง สอง อ่า ถึกกว่าปกตินะฮะ
ได้แอปเปิลทอง
มันถึกมาก ดาบทองตีโคตรหลายครั้ง
ดาบเพชรครับ เอ้ย อย่าตี
เออ sorry sorry guys เฮ้ย มันมันอึดวะ
อึดโคตร
อะไรวะ
นั่นได้ได้แอปเปิลทองมาอันหนึ่ง
นี่ มันก็จะเขียนด้านล่าง this is
This is a
อะไร not in the in the end อะไรไม่รู้
This is not the end.
นะครับ โอเค ก็รู้วิธีทำกันไปแล้ว
ตูมเอาอีกตัว
ต่อไปเราจะมาเฮ้ย
<laughs>
no มาอีกแล้ว ไม่ได้แอปเปิลทองเลยวะ
ได้
sorry guys
อยู่ที่เขาเนี่ย ตีไปเรื่อยเอาเลย
เย้ ได้จริงด้วย
ไอ้เปิลทองใช่ไหมครับ
โหเจ๋งครับเจ๋งครับ โอเค อีกตัวหนึ่ง
ไอ้ตัว
แล้วท้องฟ้าจะเริ่มมืด ฟูบ ปุ่ม แล้วมันก็จะโผล่
โอ้ข้างล่าง
เดี๋ยวถ้าลองเอา game mode
เอ็นแมนโกฝน ไม่ตายอ่ะเอาเกมหมดออกมีแต่เพชรนะ
เออ มันทำไมมันตีเบาจังวะ โอ้ ตีทีละช่องเลย
ตี อ่า เอาพยายามให้มันตีแล้วกันแหละ
นี่คือ plugin อะไรนะ Herobrine ใช่ไหม
บายถ้า พี แอล ดูดิ
ใครตายก่อน เราตายก่อน
อ๋อ อ่าซอมบี้ตก
เห็นได้ว่าเวลาเสกมันจะโคตรอึดเลย
<laughs> อ่าแอปเปิลทอง
โอเค ก็รู้วิธีอัญเชิญไปแล้ว จบก่อน